สวัสดีทุกคนด้วยฮะ อยู่กับผมฮะซิสเต็มฮะ เกมนี้ก็คือเกม WarZ ที่คุณกำลังดูอยู่ และตอนนี้ผมก็ yes เราต้องโดของฮะอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใคร ใคร สีเสือผมอะ พี่ ใครอะ โอ้ยไอ้ดาคอนด้า สัตว์ ลูกหมดก็ไม่บอก เชี่ย ยาแม่งก็ไม่มี มีหนึ่งอัน โอ้โห แม่ง WarZ กว่าจะออกนี่แม่ง โอ้โห นานเนาะ นะ แล้วก็จะมาดูจุด drop ปืนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดแรก จุดแรกก็คือสถานีตำรวจนะ แล้วก็จุดที่สองก็คือนี่ตรงนี้ มัน เอ้ย ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่สอง จุดที่สองก็คือ ตรง นู่น ไกลพอสมควร เฮ้ย ผมถ่ายไม่นานนะ เพราะว่ามีอันนี้อยู่ มีไฟล์วิดีโอค้างอยู่ มีคลิปค้างอยู่ คลิป 20-30 นาทีนะ เดี๋ยวรอดูว่าเป็นคลิปอะไร ก็รอดูกันละกันนะ อันนี้บ้านหนึ่งนี้ก็ drop ปืนเหมือนกันนะ เฮ้ย แฟลชไดรฟ์ โอ้ย ถ้า นี่ไง มอสเบิร์ก จ้ะ กี่โมงแล้วอะ 5 โมงอะ เราต้องรีบหานะ เพราะว่ามีเวลาไม่มากอะ มันมืด เดี๋ยวมันจะมืด พอมืดแล้วเนี่ยมัน ในบ้านหลังนี้ก็ drop นะ ไปสักหน่อยแล้วกัน บ้านนี้ก็ drop เนี่ย แถวเนี้ย โซนเนี้ย แม่ง drop หมดเลย บ้านหลังนี้ แล้วก็หลังนี้ คุณครับ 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 มาเลย เราก็ต้องดูรอบๆก่อนนะว่ามันมีซอมบี้มาไหม ไม่มี เราก็บวกตีหัว ตีหัว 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 สแรงอะ เอ้ยเดี๋ยวก่อน ไม่มีเลย เฮ้ย โอ้โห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 โอ้ยเก็บได้เก็บได้เก็บไว้เมื่อกี้มันเคยเก็บเดี๋ยวก่อนนี่ไป เย็ด เปลี่ยนเบอร์ใครเอามาซ่อนไว้ตรงนี้นี่ โอ้ เย็ดเคเนี่ยบ้านหลังนี้มัน drop ปืน drop มีดอย่างนี้แหละนะผมก็บอกไว้ หลังที่แบบว่าทุกคนโอ้โห ผมดูยอดวิวละขึ้น100โอ้แสดงว่าต้องเป็นคนสนใจน่าดูผมก็เลยอัดคลิปที่2ลงมา ตีแม่งเหมือนไม้เบสบอลอะปับปับ อันนี้ก็โอ้ยอุ้ยมีน้ำขนมผมไม่นะ บ้านหลังนี้ไม่มี ซอมบี้เยอะสัตว์ ไม่ต้องกลัวฮะซอมบี้เราไม่ต้องกลัว เฮ้ย มาแล้วเว้ย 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 สี่ ไฟอัดหน้าหนึ่งสอง สาม สามทีตาย เฮ้ย ใครมันมาทำอะไรเนี่ยตรงฟาร์มนี่นะคุณจำไว้เลยมันจะ drop หลังนี้ หลังฟาร์มนี่เห็นไหม มันเบิร์ดบอลเหรอกูเกิลจุดสองเก็บไปเถอะ แล้วก็ในนี่ในนาในกระท่อม โอ้ย มีของ สองทีตายฮะถ้าเล็งหัวดีๆ โอ้ โอ้ เย็ดเคสัตว์เอ้ยกูเจอของดี ขนม แล้วบ้านหลังนี้อีกนะข้างหน้านี่อีก โอ้บ้าโอ้บ้า บ้าดรอปพับดรอปดรอปดรอปฮะโอ้โห ปืนในตำนานเสือกไม่พออีกทิ้งไอ้เชี่ยนี้แล้วกัน ไอ้เชี่ยน้ำหนักแม่งเสือกไม่พออีกไอ้ทิ้งเชี่ยนี้แล้วกัน โอ้โหบาเซอร์แม่งน้ำหนักเท่าไหร่วะโอ้น้ำหนัก กูเอาหน้าไม้เอากระสุนไปแล้วกัน บาเซอร์ มาบ เยสโอ้โหเอ้ามี9นัดเหรอ ซอมบี้ ตุบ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 ยิงปัง ซอมบี้แม่งรู้กันเลยอ่ะ อ้าว เซิร์ฟนี้ใครมาล่ะครับเดี๋ยวแม่งยิงนะ นี่ไงปืนบ้านนี้ก็มี กูยิงแน่กูเจอนะ โอ้โหกูเจอแต่ของดีว่ะ เฮ้ย What work หลอกกูเก็บไอสัตว์กูก็ว่าทำไมลูกไม่มี เราได้ละ ยาตรงนี้นะโอเคพร้อมลุย มีไม้เบสบอลนะ เจอคนเราก็ยิงฮะ ปืนแม่งสำคัญสำคัญทั้งนั้นผมรู้เลยว่าอยู่โรงพยาบาล เฮ้ยโอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วซอมบี้ ผมกลัวซอมบี้ ไม่ทำเป็นเด็กไปได้ ถ้าใครผมอยากรู้ในเซิร์ฟเนี่ยนะ กรุณา มาอันนี้แจ้งตัวด้วยนะ เฮ้ยซอมบี้ไปไหนแล้ววะ อ้าว หน้าไม้ผม โอ้โห โอ้โห ผมว่าแม่งจะต้องยิงกันอ่ะ มันยิงผมก่อนผมก็ยิงมันอ่ะ อ๋อ รอดรอปลอดภัย เฮ้ยโอ้โห เราต้องเดินนะดูซอมบี้รอบๆด้วยโอเค เอาละเฮ้ยจะกระ น้ำมันจะหมดแล้ววะ ใจเย็นเรามีบาเซอร์เรามีบาเซอร์โอ้ยบาเซอร์นี่เก็บ เฮ้ยลืมไปบ้านหลังนี้ก็มีแต่ผมไม่อยากเข้ากระเป๋าเต็มละ ต้องเอาไปของไปเอาของไปเก็บก่อน frame rate ตก มีคนใช่ไหม เฮ้ยเห็น can of soup drop เฮ้ย ใครอะ ใครอะ ไม่บอกผมยิงนะ ไม่บอกผมยิงนะ ใคร อ่ะ มันมาทางนี้เว้ย มันมาทางนี้เว้ย <laughs> ดักโอ้ย มีมีดเว้ย ไม่ได้ละ เน่เน่ เฮ้ย เอา แทงจึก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  ทำแรงอะ เฮ้ยไปแล้วเว้ยไปกูไปแล้ว ทำไมกูคืนไม่ได้ งั้นเราลองไปดูเขาอะ ลองไปดูกัน เฮ้ยของไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บก่อนเฮ้ยของเราของแร ไปเลย อ่ะ มันเข้ามาไม่ได้ละเดี๋ยวผมจะต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะ เป็นรหัสลับมาก ครั้งนี้ เผื่อคุณจะเป็นคนในเซิร์ฟ สดของจริงเอาไว้ในครั้งนี้ก่อนก็ได้ ฝากกันนะฝาก เอาชาแรงมา คาตาน่าเก็บ ยาวเอาไว้เวลาบวก เฮ้ย พี่ชื่ออะไรวะ อ่ะ จุด drop ปืนก็จบไปเพียงแค่นี้เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกัน เวลานานละ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน
Yes.